สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับตอนจบวันพีชในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมีใครตายหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้ก็จะเห็นได้นะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยมันเริ่มได้มีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมามากมายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันหน่อยนะว่าตอนจบวันพีชเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงแล้วก็เป็นแบบไหน ซึ่งในเนื้อหาวันพีชในปัจจุบันมันคือเนื้อหาที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟซึ่งที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟเนี่ยมันคือเกาะที่น่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่เอเคสที่มันเหมือนกับว่าจะเป็นภาคการปูเรื่องราวต่างๆเพราะว่าในตอนที่เวก้าพังได้ประกาศเรื่องราวออกมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ100 ปีแห่งความว่างเปล่าพอสมควรนะฮะซึ่งนั่นก็น่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนั้นมันจะปูไปสู่เรื่องราวตอนจบวันพีชได้มากแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดเนื้อหาที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟได้จบลงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการเข้าสู่เนื้อหาในช่วงท้ายๆของวันพีชแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวในอดีตที่เวก้าพังได้พูดมาเนี่ยมันก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตอนจบของวันพีชไม่มากก็น้อยซึ่งเราก็จะได้เห็นว่ากลุ่มหมวกฟางพวกเขาแต่ละคนนั้นก็จะมีความฝันเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าหนึ่งในเรื่องราวตอนจบเนี่ยมันก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางแต่ละคนพวกเขานั้นทำตามความฝันแล้วก็เรื่องราวที่พวกเขาแต่ละคนนั้นอยากทำได้สำเร็จซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ตอนจบโลกก่อนตอนจบมันจะมีเรื่องราวแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าก็แน่นอนนะว่าในช่วงเวลานั้นกลุ่มหมวกฟางนั้นคงจะได้ไปรับเทล ส่วนลูฟี่นั้นก็น่าจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดไปแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความฝันหลังจากที่เขานั้นเป็นราชาโจรสลัด เพราะฉะนั้นเรื่องราวในตอนท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่เขานั้นทำตามความฝันหลังจากที่เขานั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ความฝันลูฟี่เนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาจะมีก็แต่เรื่องราวที่บอกนะลูฟี่เนี่ยในตอนที่เขานั้นเล่าความฝันให้ฟังไม่ว่าจะเป็นพวกเอเลกาซาโบหรือแม้กระทั่งกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขาทุกคนนั้นก็ต่างหัวเราะซึ่งมันน่าสนใจนะว่าความฝันลูฟี่มันจะไปเหมือนกับเรื่องราวของจอยบอยหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ว่ากลุ่มโรเจอร์ในตอนที่พวกเขานั้นไปรับเทลแล้วก็รู้เรื่องราวต่างๆของโลกใบนี้เนี่ยในตอนนั้นกลุ่มโรเจอร์ทุกคนนั้นก็หัวเราะออกมาเหมือนกัน ซึ่งขนาดโรเจอร์เขานั้นยังพูดเองเลยนะว่าเขาอยากที่จะเกิดในยุคสมัยเดียวกับจอยบอยซึ่งนั่นก็เลยมีโอกาสสูงมากที่ความฝันลูฟี่ที่ไม่ว่าเขานั้นจะเล่าให้ใครฟังเนี่ยทุกคนนั้นก็ต่างหัวเราะกับเรื่องราวพวกนี้กันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความฝันลูฟี่และก็จอยบอยคนก่อนมันก็อาจจะเป็นความฝันเดียวกันซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ตอนจบวันพีชที่มันเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่เขานั้นได้ทำตามความฝันที่มันได้ไปเหมือนกับสิ่งที่จอยบอยคนก่อนนั้นอยากทำก็เป็นได้ แต่ว่านอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันเนี่ยมันก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่มันน่ากังวลนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางมันจะมีใครตายหลังจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นมีใครตายขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันดราม่าและก็พีคมากนะฮะแต่มันก็จะมีหนึ่งเรื่องราว time skip ที่มันอาจจะตัดเรื่องราวไปในตอนที่กลุ่มหมวกฟางนั้นตายกันหมดแล้วและก็เป็นภาพที่ใครหลายคนได้เคยเห็นกันนั่นคือบุ๊กเนี่ยเขานั้นยังไม่ตายแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆกลุ่มหมวกฟางแล้วก็ในเรื่องตลอดมาที่เราได้อ่านแล้วก็ได้ดูกันเนี่ยมันก็คือเรื่องเล่าจากบุ๊กที่ได้มีการเล่าถึงกลุ่มหมวกฟางทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเรื่องราวตอนจบที่มันอาจจะดูเศร้านิดๆแต่ก็ไม่ได้ดราม่าเท่ากับกลุ่มหมวกฟางโดนฆ่าตายอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็จะมีหนึ่งเรื่องราวในตอนจบที่ไม่น่าจะสอดคล้องกับเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะได้ทำตามความฝันหลังจากนั้น นั่นก็คือตอนจบในเรื่องวันพีชกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้ออกเดินทางกันอีกครั้ง ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะงงนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็น่าจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัด และถึงแม้กลุ่มหมวกฟางนี่จะยังไม่ได้เดินทางไปทุกเกาะก็ตาม แต่ว่าการไปลาเพลและการไปเจอวันพีชมันก็หมายความว่ากลุ่มหมวกฟางได้เดินทางรอบโลกไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นต้องออกเดินทางไปยังเกาะต่างๆอีกครั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฟังจากเรื่องราวของเวกาพังเนี่ยเราก็จะได้รู้เรื่องราวที่ว่าในปัจจุบันโลกในตอนนี้นั้นไม่เหมือนกับโลกในอดีต เพราะว่าในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่า มันมีเรื่องเล่าที่บอกว่าโลกใบนี้ มันได้จมสู่น้ำทะเลไปกว่า200 เมตร ซึ่งมันทำให้ผืนแผ่นดินทั่วโลกเนี่ยต่างจมน้ำและก็อยู่ใต้น้ำกันหมด และเกาะต่างๆในปัจจุบันที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นดินที่อยู่ในน้ำทะเล และก็เป็นภูเขาหรือว่ายอดเขาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตอนจบวันพีชถ้าเกิดมันเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนจบ มันเป็นเหตุการณ์ที่โลกน้ำท่วมนั้นก็น่าจะกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าในตอนนั้นผืนแผ่นดินที่เคยจมน้ำนั้นก็จะกลับมาอีกครั้ง และนั่นก็เท่ากับว่าโลกทั้งใบนั้นก็จะเปลี่ยนไป กลายเป็นเหมือนโลกในอดีตก่อนที่จะจมน้ำเพราะฉะนั้นการที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้มีการเดินทางครั้งใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นการเดินทางที่มันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนจบวันพีชมันจะเป็นเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้เดินทางอีกครั้ง และก็เป็นการเดินทางที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ทำตามความฝันเนี่ยนี่มันก็จะเป็นหนึ่งในตอนจบปลายเปิด ที่ไม่น่าสนใจนะกลุ่มหมวกฟาง พวกเขานั้นจะทำแบบนี้ในตอนจบหรือไม่ ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูต่อไปนะฮะ โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ